อันนี้ซื้อมาจากบาทกับปลาอยู่ในถังนี่ ฮะ
สองบาท
โอ้ยปลาซื้อมาเอาวะนี่
เอาไปเลยเด้อ
อันเฮ็ดยังก็นี่ขุดขี้เกียจไปใส่เบ็ดบ่ โอ้สิไปซิดเบ็ดหาปลา โอ้อันนี้คือหาเหยื่อแม่นบ่ มื้อนี้ เจอเสี้ยนเบ็ดแล้วครับเจอเสี้ยนเบ็ดเหลี่ยมน้อยซ้อยหมาไหลนะครับ
ไป พ่อ
ใส่ใส่ใส่เหยื่อมันเอามาเบิ่งดู
มันเรียเหลี่ยม
ใส่ นี่บ่
อืม
หันหน้ามาเบิ่ง ว้าย <laughs> ครับตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิธี หาปลานะครับหาปลาไปกินไปปิ้งกินตอนนี้ผมก็เจอเสี้ยนเบ็ดแล้วครับ สองนาย กำลังลักสิทธิ์สิทธิ์ปลาอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งมันสิได้จักตัวครับผม เพิ่นกำลังหาปลาขึ้นมาจากหนองนะครับได้อีกแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเก็บบรรยากาศหาปลานะครับ สิได้บ่ปลานี่เห็นแต่เบ็ด กับเด็กหน่อยนั่งเฝ้าเบ็ดอยู่นี่สิได้ ได้แล้ว
ได้แล้ว
ปลายังนั่นโอ้ปลาดุกปลาดุก โอ้ยปลาตาบอดเด้อถือเบ็ดอันเสี้ยนเหลี่ยมนี่ โอ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุกไง พูดเอ้า ปลาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา โอ้ของแท้เลยบาดนี่ เจอเสี้ยนเบ็ด โอ้
อู้ยเหลือง
เหลืองอุ้ยเลย
ท่าชีวิต
ท่าขี้เมียน
รุดไปขี่เหลืองหลาย
มันบ่รุดดอก
อุ้ยปลากด
มาเบิงเสี้ยน ตกเบ็ดแล้วบันเด้อน้องสาอยู่เรื่องโขกมีปลาอยู่บ่ อันนี้ซื้อมาจากบาทกับปลาอยู่ในถังนี่ ฮะ โอ้ยปลาซื้อมาเอาวะนี่
เอา
อืมเอาล่อรุ่นเบิ้งมันสิได้บ่นี่สิทธิ์นี่ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี้ก่อนนะครับ นี่แหละคือวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮา รอยยิ้มของเขา นี่คือความสุขของเด็กน้อย ก่อนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ออกไปใช้ชีวิตในวันข้างหน้า หลังจากตกปลากันแล้ว สุดท้าย ได้กินย่างเสียกันซะพี่น้องโอ้ยมาสร้างว่าแท้น้อ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นหม่องใดสถานที่ใด ก็รอติดตามและรับชมกันเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ